อ้าว วิดีโอเริ่มบันทึก ก็คือว่ามื้อนี้บันทึกก็บ่ค่อยได้ดีปานใด แดดบ่ค่อยออกแรง เพราะว่าด้านหน้าแดดสิส่องเข้ามานะ แดดสิส่องเข้ามา แต่ว่าคันแดดบดๆจักหน่อยหนึ่งบ่จ้าแรงก็มันสิออกบ่ค่อยแจ้งเนาะหรือจั่งใด อาจสิแจ้งแหน่ก็ได้นะครับ สี่โมงแลงวันที่สี่วันจันทร์ วันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันขนาดบันทึก นี่เปลี่ยนเสื้อใหม่จักหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนหลายๆเสื้อ พอยามลงใน Google พิมพ์ พิมพ์ อ่า หาชื่อใน Google แล้วมันสิมีรูปหลาย รูปของ Google จะบันทึกไว้ในหั้น เพราะว่าเว็บของ YouTube นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของ Google คือกัน หรือว่าสิเป็นทางอีเมลเนาะนะครับ บางเทื่อก็บันทึกมื้อเล็กมื้อน้อย บ่ บ่ให้หลายนาทีเกินนะครับ แต่ว่าคันมีเรื่องราวหรือเว้าถึงขนบธรรมเนียมประเพณี อาจสิใช้เวลาถึง ถึงสิบนาที แต่ว่าสิให้กระชับบ่ให้เกินสิบหรือสิบห้านาทีนะ ประมาณนั้นนะครับ บ่ให้เกิน เต็มที่บ่เกินสิบห้านาทีน่ะ อย่างใดก็อยู่ระหว่างสิบนาทีในการบันทึกแต่ละเทื่อ เพื่ออัปโหลดลง YouTube เมื่อใดมีเวลาก็สิอัปลงไปมื้อเล็กมื้อน้อยไปเรื่อยๆ อันแน่ว่าสิเว้าหยังล่ะ <laughs> บ่เคยคิดบ่ได้เตรียม ตั้งเอาไว้อยู่ว่างั้นว่า ว่าสิเว้า ว่าสิเว้าเรื่องหยัง อ่า อ๋อ เว้าเรื่อง อ่า การเฮ็ดการเฮ็ดงาน การดำรงชีพ ทุกมื้อนี้ถ้าอยู่ใน อ่า เฮ็ด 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 เฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรน่ะเนาะ ก็ต้องใช้เงินค่อนข้างหลาย ต้นทุนมันสูง ได้สิรถไถ ได้สิจ้างเขาไถ เขาหว่าน ค่าปุ๋ยค่าหยังนั่น ก็ ก็สิหลาย แต่ว่าอีกอาชีพหนึ่งก็ประกอบอาชีพอิสระ ถ้าเฮ็ดไปได้ดีก็ ก็ ก็ดีเนาะ อ่า ถือ ถือว่าดี แต่ว่าคันการเป็นมนุษย์รายเดือนนี่ก็อาศัยว่าเดือนหนึ่งนะครับ อืม สิ้นเดือน <laughs> จั่งค่อยได้เงินเดือนน่ะเนาะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ที่เฮ็ดอยู่กับงานกับทางสิบสี่รีสอร์ทนี่ก็มันตั้งแต่ปีใดล่ะ อ่า เฮ็ดจริงๆนี่ปีห้าสองบ่ ปลายปีห้าสอง บรรจุงานนี่เดือนกุมภาพันธ์ถ้าจำบ่ผิดนะครับ มีนาหรือหยัง มีนา มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้ก็สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด เนี่ยห้าเจ็ดสิมาล่ะ พอฮอดกุมภาห้าเจ็ดนี่แสดงว่าครบ สี่ปี โอ้โดนเติบได้สี่ปี เฮ็ดงานกลางคืนตลอด นะครับกลางคืนตลอดกลางเว็นนี่ก็สินอนพักผ่อนบางเทื่อก็พักผ่อนอิ่มแหน่บ่แหน่ก็แล้วแต่บางมื้อก็ตื่นขึ้นมาก็ใบหน้าสดใส บางมื้อตื่นขึ้นมาก็สิ เพลียๆนะครับบ่บ่แน่นอนในการนอน อ่าสำหรับกลางเว็นน่ะเนาะ ก็ดีแหน่ ที่หม้องเฮ็ดงานมันใกล้กับหม้องหม้องพัก อืมบ่ไกลกันแรงก็ย่าง ย่างไปสักครึ่งกิโลนี่บ่ น่าสิได้เนาะน่าสิได้ประมาณนี้แหละ อืมเพชรเกษมห้าสิบสี่ก็ข้ามสะพานลอยไปทางซีคอนบางแค เอ่อเลยซีคอนบางแคไปทางตลาดบางแคหน่อยหนึ่งนะครับซอยสามสิบห้าทับหนึ่ง เข้าไปนิดเดียว นะครับก็อาศัยว่า บ่ได้นั่งรถไปก็ดีจักหน่อย อ่าลองบันทึกส่ำนี้ก่อนนะครับเนี่ยสิลอง มันบันทึกบ่บ่ดีคือเก่ามันระบบมันตัดแล้วก็มันสิบันทึกต่อเอาเอาส่ำนี้ลองมันก่อนเนาะแล้วก็ลองปิดแล้วก็สิเริ่มปิดทั้ง Word พร้อม